สวัสดีครับวันนี้เรามาเจอกันกับ e s i Studio นะครับวันนี้ไม่มีบอลนะบอลยูโรเนี่ยหยุดพักผ่อนให้2วันนะครับเอาแรงกันไปหน่อยเพราะว่ารอบน็อกเอาท์มานี่เราต้องกลับมานอนดึกกันอีกแล้วนะครับวันนี้เลยมีพี่ๆน้องๆที่ใช้คำว่า ติดตามเพจมานานจะนานไหมก็เนี่ย <laughs> 2-3 เดือนนะครับบอกเอ้ยไอ้ถั่วมันฟันธงแจ๋วดีนะวันนี้ก็เลยจัดให้นะครับในการฟันธงครั้งนี้เราใช้ข้อมูลก็แล้วเราใช้คำว่าอะไรอ่ะ ใช้นักวิจารณ์ก็แล้วหรือแม้ใช้ผู้มีความรู้ก็แล้วในรอบแบ่งกลุ่มเราก็ยังโดนใช้ <laughs> โดนแดกกันยับเลยก็เลยหลังจากนี้เราต้องใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือใช้ศาสตร์อื่นมาแทนวันนี้เราเลยขอเชิญกับไอ้ถั่วฟันธงดีกว่าอ้าวเชิญไอ้ถั่วมาเลยไททันมานี่หน่อยเร็ว มานี่เลย
ผมไม่เสียวเอง
<laughs> วันนี้สวัสดีครับ อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับคุณ เนี่ยลูกผมตกใจสุด <laughs> ต้องให้ไหว้กล้องเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะให้ไอ้ถั่วฟันธงเดี๋ยววันนี้ไททันจะมาฟันธงให้ป๊า ว่า มีทีมไหนชนะบ้างโอเคไหมโอเคไหมโอเคทำหน้าดีๆนะ <laughs> เอาเตรียมตัวกันเลยนะครับเริ่มจากคู่แรกเลย คู่แรกเบลเยียมเจอโปรตุเกสไททันคิดว่าเบลเยียมหรือโปรตุเกสชนะพูดใส่ไมค์ได้แล้ว
เต้ต้าคิดว่า โปรตุเกส
โปรตุเกสเอาแล้วไงเอาฉายงาน โปรตุเกสมาก่อนเลยครับ คู่นี้มันฟันธงถูกใจพ่อเลยนะ <laughs> เอาแล้วครับใครสายเบลเยียมหนาวๆร้อนๆนะครับลูกชายผมสวนโปรตุเกสเรียบร้อยแล้วนะ คู่ที่2อิตาลีเจอออสเตรีย ไททันคิดว่าใครชนะครับ
อิตาลี
อิตาลีจัดไป โอ้โห เอาแล้วคู่นี้หายห่วงเลย แน่ลูกชายผมมันไม่ธรรมดาจริงๆคู่ที่3เป็น ฝรั่งเศสเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ไททันคิดว่าเป็นฝรั่งเศสหรือสวิตเซอร์แลนด์
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสจัดไป เดี๋ยวหาตรงธงฝรั่งเศสก่อนฝรั่งเศสอันนี้ คู่ถัดไปเป็นโครเอเชียเจอกับสเปนโครเอเชียหรือสเปนครับ
สี่ โครเอเชีย
โครเอเชียเอาแล้วงานหยาบแล้วคราวนี้ เป็นโครเอเชียนะ ลูกชายผมสวนสเปนไปนะครับบอกได้คำเดียวบันเทิงแหละคราวนี้ เอาแล้วแฟนสเปน <laughs> หายห่วงเรามาดูอีกสายหนึ่งฝั่งนี้บ้างครับเป็นเอาตัวบนก่อนเลยเนาะ น้องไม่เอามือป้ายจมูกสิลูกมันไม่อันนั้นเลย
โอเค
โอเคนะเอาใหม่ไหม
ขอครั้งเดียว
โอเคยังโอเคดีๆกอดอกไว้ <laughs> คู่ต่อไปครับเป็น สวีเดนเจอกับยูเครนระหว่างสวีเดนกับยูเครนใครชนะครับ
สวีเดน
สวีเดนจัดไป คู่ถัดมาครับคู่ใหญ่ของเราเลยดูไอ้ถั่วจะสวนไหน อังกฤษเจอเยอรมัน
อังกฤษ
อังกฤษเอาไว้ แม่อังกฤษแล้วครับแม่ เยอรมันบอกเลยครับเยอรมันตกรอบนะลูกบอกว่าพวกคุณตกรอบนะครับผมคู่ถัดมาครับเป็น ฮอลแลนด์เจอเช็ก
ฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์จัดไปฮอลแลนด์เอาธงฮอลแลนด์อยู่นี่โอเคโอเคฮอลแลนด์เข้ารอบนะครับผม คู่ถัดมาเป็นเวลเจอเดนมาร์ก
เวล
เวลครับเอาเวลตบเดนมาร์กเหรอ เอาแล้วอีลิกเซนได้นอนพักยาวๆแล้ว เรียบร้อย ตอนนี้เราก็ได้ใช้คำว่าเป็น8ทีมสุดท้ายที่ จะเข้ารอบจากรอบ16ทีมนะครับจะมีโปรตุเกสนะชนะเบลเยียมมาอิตาลีชนะออสเตรียนะฝรั่งเศสชนะสวิตเซอร์แลนด์ครับส่วนโครเอเชียชนะสเปน แล้วก็มีสวีเดนชนะยูเครนนะอังกฤษชนะเยอรมันที่ป่ายตบเยอรมันเลยคราวนี้ฮอลแลนด์กับเช็กฮอลแลนด์เข้ารอบครับเวลกับเดนมาร์กเป็นเวลเข้ารอบนะอันนี้ก็ใช้คำว่าเป็นการฟันธงของไอ้ถั่ว กับฉายาไอ้ถั่วฟันธงรอบแรกไอ้ถั่วฟัน10คู่นี้เข้า9คู่เลยนะไม่ธรรมดาผมนึกบอกลูกชายผมไม่ธรรมดาอวยหน่อยอวยหน่อยถ้ายังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวรอให้จบรอบ16ทีมสุดท้ายแล้วดูว่าไอ้ถั่วมันฟันเข้ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วหลังจากนั้นไอ้ตัวรอบ8สุดท้ายค่อยมาฟันกันอีกทีสำหรับวันนี้แค่นี้สวัสดีครับ หมดแล้วครับ